สวัสดีครับ วันนี้นะครับชัยรุ่งเรืองยนต์รถยนต์มือสองของแท้นะครับ ก็ ขอมารีวิว Honda Civic นะครับ Honda Civic คันนี้ ปี 2009 นะครับ ปี 2009 เครื่อง 1,800 VTEC นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นตัว SV นะครับ ตัว SV นะครับ มาดูนะครับคันนี้ ล้อแต่งมาใหม่นะครับ เป็นตัวที่ใหม่ขึ้นนะครับ ล้อตัวนี้นะครับแต่งให้ดูสวยขึ้นให้ดูหรูขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อของ FC นะครับ Civic ตัว FC นะครับ สภาพสีนะครับความเดิมนะครับเดิมมากครับ ถือว่าเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้เก็บสีมาเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีรอยขูดขีดมาบ้างก็ขีดเดิมๆนะครับยังไม่ได้เก็บสีเลย อันนี้มาให้ชมก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว VTEC ดูจุดเด่นอย่างนึงคือป้ายทะเบียนครับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นป้ายเลขมงคลนะฮะเป็นเลขมงคลเป็น เลขมงคลมาก ตัวนี้เขาเรียกว่า Infinity นะฮะ เป็นเครื่อง 1,800 นะครับ VTEC ครับผม เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ คันนี้นะครับ ดู ภายในนะครับยังสวยนะเป็นคอนโซลที่ยังสวยเดิมนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยก็จะมี cruise control นะครับ มีระบบ cruise control ด้านซ้ายก็จะเป็น media นะครับ วิทยุ เดิมนะครับ ตอนนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี แอร์แบ็ก2ตัวเหมือนกันนะครับ มีด้าน ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ขับสบายขับสะดวกสบายนะครับ ถือว่าภายในก็ยังสมบูรณ์นะครับ แล้วคันนี้ ไมล์นะครับ ไมล์วิ่งมา 250,000 ก็ไมล์ก็ ถือว่าตามอายุของรถนะครับ ไมล์ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ตามอายุของรถนะครับ พวกสภาพเบาะภายในถือว่าสวยครับยังสวยสมบูรณ์ครบสมบูรณ์มากนะครับ มีอาจจะมีรอยนิดหน่อยแต่ว่าเป็นหนังแท้หนังเดิมนะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับก็ยังสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ารถคันนี้สวยมากนะครับดูจากภายในดูจากคอนโซลนะครับ ดูจากด้านเบาะ นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะฮะท็อปของรุ่นนะครับ ดูด้านหน้านะครับด้านในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนี่ก็ถือว่าเดิมมากครับ ชุด สัญลักษณ์ของบริษัท ของ Honda ที่มากับรถยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้น็อตไม่ขยับเหมือนกันนะครับ ไม่มีน็อตขยับเหมือนกันนะครับ ถือว่าเดิม นะครับ คัสซีเลขคัสซีนะครับ ตัวนี้ก็มี ABS ให้ด้วยนะครับเบรก ABS นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปมี ABS ให้นะครับ คันนี้นะครับ ราคาที่เปิดเราเปิดขายอยู่ที่ 328,000 นะครับ 328,000 ท่านสามารถ ท่านที่มีเครดิตนะครับจัดฟรีดาวน์ได้นะฮะ ทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ งวด ก็อยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับงวด 6,000 กับรถ Civic 1.8 ตัวท็อปขนาดนี้นะครับ ท่านรีบมารีบเลือกได้เลยนะครับสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ภายหลังนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับติดต่อที่ 081-754-0620 081-754-0620 ผมผู้จัดการศักดิ์ศรีนะครับขอบคุณครับ
Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?